มันวิ่งไปจอดท่านั้นท่านี้ ท่าใหญ่ๆก็มีสี่ท่า ไม่ใช่ท่าพระอาทิตย์พระจันทร์นะท่าถนนตกไม่ใช่ ท่ายืนท่าเดินท่านั่งท่านอน ใช้มันไป ในท่าใหญ่ๆเขาจะมีท่าเล็กอีกเยอะแยะ ท่าเล็กๆนี่สำหรับเรือเล็กท่าใหญ่ๆสำหรับเรือใหญ่ ทีนี้ท่านี้เราเปลี่ยนมาแล้วเราเห็นอาการมันไม่เป็นไงนั่งท่านี้ไม่สบายขัดตรงไหนบ้าง ก็ตามรู้การตามรู้เข้าไปดูอาการของการเจ็บปวดเฉยๆเนี่ยโดยที่ไม่ได้ตัดสินมันว่าการเจ็บปวดนี้เป็นเราหรือเป็นของเรา การเจ็บปวดนี้เป็นสักแต่ว่าอาการ ลักษณะที่เข้าไปเห็นอาการอย่างนี้เรียกว่าเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ เห็นเหตุเกิดทุกข์ เหตุมันเกิดมาจากความไม่สมดุลไม่พอดีของการนั่ง ก็ทำให้ขัดขาบ้างหนักขาบ้างปวด ข้อบ้าง เหตุของมันมาจากตรงนั้น เราก็ดูเหตุไปเรื่อยๆเหมือนกัน เพื่ออะไร เพื่อให้เห็นชัดๆถ้าเราไม่ตั้งใจดูเห็นไม่ชัด ปัญญาก็ไม่เกิด ปัญญาแปลว่าเห็นชัด เวลาเราสวดทำวัดเช้าอะ เกวรสะทุกขคันทัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำไฉน การทำที่สุดแห่งกองทุกข์นี้จะพึงปรากฏชัด ทำให้เราเห็นชัดได้ นั้นปัญญานี่แปลว่าเห็นชัดรู้ชัดเข้าใจชัด ปัญญาเยธา เพราะนั้นเมื่อเห็นอาการของทุกข์ชัดแล้วทำไง สมุทัยต้อง ละก็ละท่านี้เสีย ละท่านี้มาเปลี่ยนเป็นท่าอะไรต่อไปเปลี่ยนมาเป็นท่าขัดสมาธิ ก็ยกขาขึ้นมา ขัดสมาธิ ขัดสมาธิชั้นเดียวคือคือปล่อยขาคือไม่ไม่ไม่ยกขาคือขัดสมาธิชั้นเดียวนี้คือปล่อยขา ไม่เอาขาซ้อนกัน นั่งขัดสมาธิก็รู้รู้สึกสบายพอเราคุ้น เสร็จแล้วก็ยกต่อไป ไอ้ตัวที่เรายกเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ สติสัมปชัญญะเนี่ยมาโฟกัสอยู่ที่จุดที่เราต้องการศึกษา ทีนี้เราต้องการศึกษาทุกข์ นะ เราเห็นทุกข์ปรากฏที่ ขา ที่แข้งที่เข่าที่หลังที่เอวดูไปเรื่อยๆดูเฝ้าดูตรงนั้นแหละ เฝ้าดูเพื่ออะไรเพื่อถอดถอน ความเป็นเราออกไปจากการเจ็บการปวด ถ้าเราไม่เฝ้าดูชัดๆมันก็คิดว่าเราปวดฉันปวด กูปวด พอไปสำคัญว่าการปวดเป็นเราเป็นของเราปั๊บมันก็จะเกิดความหงุดหงิด เกิดความอึดอัดเกิดความรำคาญ เกิดความขุ่นมัวเกิดความคิด มันไปเกิดตัวนั้นเพราะมันไม่ชัดทางกายมันก็ไปเกิดไปเป็นนามรูปทางจิตนะ ท่านี้รู้สึกสบายที่สุดเราจะนั่งสักสามชั่วโมงไหวไหม ไม่ไหวละใช่ไหมความ อันไหนที่ว่าดีที่สุดมันก็เปลี่ยนเป็นไปตามกฎของอนิจจัง ทีนี้เราก็อาศัยท่าที่สบายหรือไม่สบายเนี่ยเป็นที่ตั้งของการเฝ้าดูเป็นที่ตั้งของการศึกษา การที่เราเข้าไปศึกษาในสภาวะที่เรารู้ได้เห็นได้สัมผัสได้เนี่ย เรียกว่าการทำวิจัย วิจัยคือทำกับสิ่งที่ มีอยู่เห็นอยู่สัมผัสได้ แต่คำว่าวิจารณ์เราไป คิดไปปรุงไปนึกไปพิจารณาตามอาการที่มันเกิดแล้วหรือยังไม่เกิด เมื่อวิจัยเป็นเหตุให้ดับทุกข์แต่วิจารณ์เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ธรรมวิจารณ์ก็เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ธรรมวิจัยเป็นส่วนหนึ่งของโพชฌงค์เป็นเหตุให้ดับทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่เรา <coughs> เห็น อาการชัดๆกายของเราเนี่ย ที่มันปรากฏนะ ถ้ามันยังไม่ปรากฏเช่นไปนึกว่าเออร่างกายนี้ประกอบด้วยผมขนเล็บ <coughs> ฟันหนังเอ็นกระดูกไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหาร เก่าเลือดเอ็นหนองเสลดอะไรพวกนี้มันก็ไม่ปรากฏอาการ เราไปนึกภาพมันออกมาตัวนี้เป็น ธรรมวิจารณ์ ก็จะเป็นสมถะด้วย แต่เราไปเห็นอาการทั้งหมดอาการสามสิบสองออกมาเป็นอาการอะไร เป็นอาการสบายไม่สบาย ลักษณะเข้าไปศึกษาอาการสบายไม่สบายนี่เองเป็น วิปัสสนา เพราะศึกษาอาการ เพราะอาการนี้มันเป็นทั้งรูปและเป็นทั้งนาม แต่ถ้าไปศึกษาตามรู้อวัยวะเป็นดุ้นเป็นก้อนเป็นแท่งเป็นนามรูป แต่ถ้าหากว่าดูอาการที่มันเกิดขึ้นสบายไม่สบายมันเป็นรูปนาม มันไม่ใช่เราละ แต่ถ้าเราดูมันเป็นเราปั๊บมันกลายเป็นนามรูปแต่ถ้าเรารู้ว่ามันเป็นอาการเฉยๆมันเป็นรูปนาม แล้วก็รู้อาการนั้นเฉยๆโดยไม่เข้าไปสำคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของเรา ก็เป็นตัวของสติตัวของปัญญาเกิดขึ้นตามลำดับ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่มีทางเลี่ยงอย่างอื่นเลยที่จะต้องทำคือจะต้องทำวิปัสสนา ทำสมถะวิปัสสนาพร้อมๆกันไป นี่ นี่คือท่า ที่ไหนท่าที่หกใช่ไหม ห้าที่หก ห้าหกก็ยกขาขวาทับขาซ้ายขึ้นมาเรียกว่าขัดสมาธิสองชั้น ในท่าที่ สำหรับผู้ชายได้นั่งก็สบาย แต่สำหรับผู้หญิงไม่คุ้นไม่เคยก็ บางคนไม่คุ้นที่จะนั่งแบบนี้ก็รู้สึกไม่สบาย แต่ก็ดูมันไปว่าความสบายนี้มันคืออะไร คือความไม่พอดี ทำไมจึงไม่พอดีเพราะเราไม่ไม่ค่อยได้ทำ ถ้าทำบ่อยๆมันก็จะพอดีของมัน ร่างกายจะคุ้นเคย ความพอดีคือความคุ้นเคย แต่ความไม่พอดีคือความไม่คุ้นเคย ทีนี้ในช่วงที่เรายกมือเคลื่อนไหวเนี่ย ทำตลอด ในช่วงการปฏิบัติเพื่ออะไร เพื่อที่จะล่อมจิตให้เข้ามาดูอาการที่กำลังเกิดอะไร ขึ้นในกายในจิต แต่ถ้าเราไม่ตั้งตัวสติเกิดการเคลื่อนไหวเนี่ย จิตมันจะเตลิดไปกับ ทางที่มันเคยไป เพราะจิตของเรามันจะไม่ไม่ยอมรับรู้ทุกข์ที่เกิดขึ้นจริงๆในกาย มันจึงวิ่งไปหาอารมณ์ภายนอกมาทดแทน เพราะจิตของเรายังอ่อนแอ มันยังรับความจริงที่เกิดขึ้นณปัจจุบันไม่ได้มันก็เลยวิ่งหาอารมณ์ภายนอกเข้ามาทดแทน จึงเกิดเป็นอดีตอนาคตขึ้น แต่ในแง่ของการ ดับ แก้ทุกข์โดยวิธีวิปัสสนาแล้วท่านบอกให้ให้จิตเนี่ย ฝึกฝนให้จิตมารับรู้ความเป็นจริงในกาย ความเป็นจริงในกายคืออะไรคือทุกข์ อริยสัจสี่ ทุกข์ต้องรู้ทุกข์ต้องเห็นทุกข์ต้องเข้าใจทุกข์ต้องดูให้ชัดทุกข์ต้องวิเคราะห์ทุกข์ต้องวิจัยทุกข์ต้องศึกษา แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีการวิปัสสนาทุกข์นี่ต้อง หลบต้องเลี่ยงต้องหลีกต้องเล้นต้องกลบต้องเกลื่อน มันก็เลยทุกข์มันก็เลยไม่จบสักที มันก็เป็นเหตุ ยิ่งไปกลบ ความทุกข์ทางกายก็เป็นสมุทัยให้เกิดทุกข์ทางจิตเรื่อยๆเราไปกลบไปเกลื่อนไปหลีกไปเล้นไปหนีเท่ากับเราไปกลบมันเอาไว้ มันก็เป็นสมุทัย แต่ถ้าทุกข์เรามาศึกษามาเรียนรู้มาทำความเข้าใจแล้วก็ เห็นมันชัดๆ ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรดับไปอย่างไร ให้มันจบในตัวของมันเองมันเกิดที่กายก็ให้มันจบที่กาย นี่เขาเรียกว่ามัน เข้าใจมันทุกข์มันกำหนดรู้ เมื่อกำหนดรู้ทุกข์ได้มันจบที่กายมันก็ไม่เกิดสมุทัยที่จิต พอไปสู่จิตมันก็กลายเป็นสมุทัยคือความชอบด้วยความชอบ ความไม่ชัด ชอบไม่ชอบและไม่ชัดเรียกว่า ตัวเป็น สมุทัยมีสามตัว ชอบเกิด ราคะเป็นสมุทัยตัวหนึ่งไม่ชอบก็เกิดโทสะเป็นสมุทัยตัวหนึ่งไม่ชัดก็เป็นโมหะก็เป็นสมุทัยอีกตัวหนึ่ง ชอบไม่ชอบไม่ชัดเป็นสมุทัย เพราะนั้นเราก็กลับดูที่กายให้ชัด เมื่อกายให้ชัดเราจะเห็นว่า มันจะมีความสบายไม่สบาย และก็ไม่ชัดว่าทั้งสบายสบายปนปนกัน พอเราเปลี่ยนปั๊บมันก็เปลี่ยน ต่อไปเป็น สมาธิปล่อยขาคือไม่ซ้อนเข้าไปข้างใน เอาขาปล่อยฟรีๆเนี่ยนะคือไม่ทับกัน สมาธิปล่อยขา สมาธิสาม แต่สมาธิสี่นี่บางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้เพราะมันเป็นการขัดกันขาขวาทับขาซ้ายขาซ้ายทับขาขวาสำหรับคนที่ขายาวสำหรับคนที่ฝึกโยคะจะทำได้ แต่สำหรับคนขาใหญ่ขาสั้นทำไม่ได้ เพราะนั้นสมาธิ สมาธิสี่นี่เป็นจำกัดเฉพาะคนแต่สมาธิหนึ่งสองสามนี่ทำได้ทุกคน คือ สมาธิซ้อนขาสมาธิปล่อยขาสมาธิ ขาขวาทับขาซ้ายหรือสองชั้น สมาธิสามชั้นคือขาขวาทับขาซ้ายขาซ้ายทับขาขวาอันนี้เฉพาะคน นะ ในสมาธิทำได้มา ตลอดเพราะอะไรเพราะฝึกโยคะประจำ นี่ท่าที่เท่าไหร่ท่าที่เจ็ดแล้วใช่ไหม ที่เจ็ด เราจะข้ามท่าที่แปดออกไปเพราะว่ามันทำได้บางคนนะ คือเงี้ยขาขวาทับขาซ้ายแล้วขาซ้ายทับขาขวาบางคนก็ทำไม่ได้ เขาเรียกว่า อาสนะโยคะ แล้วข้ามท่านี้ไป มาเป็นท่า หันหน้าไปทางตะวันออกท่าเหยียดขา ท่าที่แปด จะได้ก็ทำเฉพาะคน ท่าเหยียดขาท่าที่แปด เพราะนั้นตัวเคลื่อนไหวนี้ทำเพื่ออะไรเพื่อที่ให้จิตกลับมาอยู่กับ สิ่งที่เป็นปัจจุบัน ให้บ่อยที่สุดเพราะจิตของเราเนี่ยออกจากปัจจุบันไปอดีตอนาคตมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กัลป์แล้ว ถ้าจิตของเราไม่ได้ออกไปจากปัจจุบันป่านนี้เราก็ไม่ได้เกิดเราก็ดับทุกข์ไปตั้งนานแล้ว แต่พอจิตเราหนีปัจจุบันนี่แหละมันจะได้ทุกข์วนว่ายตายเกิดนี่ไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนชาติ เมื่อพระพุทธเจ้าท่านค้นพบกฎอันนี้ท่านก็มาบอกเรา เราก็มาทำตามเราก็ได้ผลอย่างท่านเมื่อจิตมาอยู่ปัจจุบันอย่างถูกต้อง อย่างเข้าใจทุกข์มันก็ดับไปเรื่อยๆ ทุกข์ทางจิตนั้นดับไปแต่ทุกข์ทางกายไม่ได้ดับหรอก ทุกข์ทางกายเป็นธรรมชาติอันหนึ่งที่เกิดจากธาตุไฟ เมื่อไรตายก็เมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละ ธาตุไฟแตกเมื่อไรก็เมื่อนั้น ดินน้ำลมไฟแตกก็ทุกข์ทางกายก็จบ แต่ว่าทุกข์ทางจิตนั้นเมื่ออวิชชามันแตกดับทุกข์ทางใจก็จบ แต่เมื่อใดมีอวิชชายังอยู่ทุกข์ทางใจก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้น แต่ร่างกายนี่มันไม่ได้รับรู้ว่ามันเป็นวิชาหรือวิชาเพราะมันเป็นธรรมชาติหนึ่งที่เกิดดับ มีมาแต่ไหนแต่ไร เราก็มารับรู้ เรียนรู้จากกาย เพื่อไปแก้ไขจิต มีได้เพราะอาศัยกายกายมีได้เพราะอาศัยจิต การที่เราเปลี่ยน ความรู้ทางกาย ให้มันเป็นเพียง รูป และเปลี่ยนความรู้ทางจิตให้เป็นเพียงนาม ความทุกข์ก็จะดับ แต่ความทุกข์เกิดเพราะว่าเอารูปกับนามไปปนกัน มันก็เลยทุกข์เขาเรียกว่านามรูป ถ้าน้ำใส กับผงกะทิมันอยู่คนละส่วนมันก็ไม่เสีย แต่เมื่อใดเอาตัวผงกะทิมาผสมน้ำเป็นน้ำกะทิ ไม่กี่วันมันก็บูด แต่แยกน้ำใสกับกะทิกะทิมันจะเป็นผง น้ำมันจะเป็นน้ำใสก็ไม่เสียเก็บไว้นานเท่าไหร่ก็ไม่เสีย แต่พอนำน้ำกับกะทิมาปนกันเป็นน้ำกะทิสามวันก็เสียแล้ว กายกับใจก็เหมือนกันกายอยู่ต่อกายใจอยู่ต่อใจรูปต่อรูปนามอยู่ต่อนาม ถ้ามันไม่ปนกันมันก็ไม่เกิดทุกข์ แต่เมื่อไรจับรูปกับนามมาปนกันเป็นนามมารูปทุกข์ก็เกิด ดังนั้นอันนี้มันกฎของธรรมชาติธรรมดาไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่รู้จักเพราะเรายังไม่คุ้นกับเรื่องรูปธรรมนามธรรม คุ้นแต่รูปธรรมแต่ยังเรื่องนามธรรมยังไม่คุ้น นั่งเหยียดขานานๆสบายไหม ก็ไม่สบายแหละปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวด เสร็จแล้ว จากนั่งเหยียดขา จะเป็นนั่งอะไรต่อไป ยังไม่นอน
นั่งบนเก้าอี้ครับ
<laughs> นอนชอบเลยเกินละ ลำดับให้ดี พับเชือกซ้ายเสร็จแล้วพับเชือกขวาเสร็จแล้ว ทับส้นคุเข่าชันเข่าขัดสมาธิหนึ่งสองสามเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นท่าอะไร
นั่งบนเก้าอี้
นอนนี่นอนมาแล้วเห็นนอนกันแล้วเมื่อกี้ กลับไปท่าอะไรดี ท่านั่งเก้าอี้ตอนนี้ไม่มีเก้าอี้แล้วก็เป็นท่ายืนลุกขึ้นลุกขึ้นยืน
นั่งยองไม่มี นั่งยอง
ขึ้นยืน ยืนสร้างจังหวะอีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปปฏิบัติด้วยการเปลี่ยนท่า ให้เป็นระบบอย่างนี้บทเรียนสำหรับวันนี้ คือไปเปลี่ยนท่าแล้วให้เห็นว่าการเปลี่ยนแต่ละ ท่านั้นนะสติ เกิดอย่างไรสมาธิเกิดอย่างไร ปัญญาเกิดอย่างไร แล้วให้คุ้นกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ แต่ส่วนใหญ่มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนแปลงอย่างขาดสติ การเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นสัญชาตญาณเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แต่ถ้าเรามาเปลี่ยนแปลงอย่างปัญญาญาณทำให้ดับทุกข์ได้ ทั้งกายและใจ ทางใจเรียกว่าดับทางกายเรียกว่าบำบัด เพราะมันเป็นรูปมันจะเป็นทุกข์ โดยกำเนิดของมันตามหลักของไตรลักษณ์ แต่ว่าจิตของเราเมื่อไม่มีรูปปนเข้าไปมันก็อยู่เหนือกฎไตรลักษณ์ เรียกว่านามล้วนๆเป็นอมตะ เป็นอมตะธรรมไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผัน อมตะตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นปรมัตถ์เป็นนิพพาน ไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรผันเป็นกฎ ที่มีอยู่แล้ว แต่เราจะต้องสร้างสติปัญญาเข้าไปให้รู้ให้เห็นกฎอันนั้นด้วยใจของเราเอง เมื่อเห็นกฎ ว่าในความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีความไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ในความไม่เที่ยงมีความเที่ยงอยู่ ในความทุกข์มีความไม่ทุกข์อยู่ ในความไม่มีตัวตนมันมีสภาวะธรรมอยู่ เมื่อเรารู้เหตุผลต้นปลายอย่างนี้ปั๊บเราก็ เข้าใจง่ายขึ้นที่จะตะล่อมจิตมาอยู่กับทุกข์ ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันได้ เมื่อก่อนเมื่อไม่เข้าใจเหตุผลต้นปลายนี้จิตของเรามันคอยจะหนีทุกข์หลบทุกข์หลบทุกข์เกลื่อนทุกข์ มันก็ยิ่งกลบยิ่งเกลื่อนหนีมันก็ยิ่งเจอ แต่พอกลับไปสู้มันจริงๆท่านบอกว่าทุกข์มันเหมือนสุนัขวิ่งหนีมันมันก็จะไล่ถ้าวิ่งสู้มันมันก็หนี นั้นการที่เราตั้งจิตมาอยู่ปัจจุบันมันเพื่อเผชิญ ตรงๆกับทุกข์ที่เกิดขึ้นณปัจจุบันทั้งเองเผชิญกับมันแล้วแก้ไขมันไปเรื่อยๆจนกระทั่งเกิดความคุ้นในการดับทุกข์ในการแก้ทุกข์ จิตของเราก็ไม่กลัวทุกข์ต่อไปเพราะรู้ เหตุเกิดของมันรู้จักตัวมันรู้จักเหตุเกิดของมันรู้จักวิธีจัดการกับมัน ทีนี้ทุกข์เกิดเท่าไหร่แล้วก็ เกิดปัญญามากเท่านั้นนะเพราะเราก็ไปจัดการมันได้ เมื่อก่อนทุกข์เกิดเราไม่มีปัญญาเรายังไม่ได้ปฏิบัติวิปัสสนา เราก็มีแต่กลบแต่เกลื่อนแต่หลบแต่หลีกไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเวลา มาปฏิบัติแล้วเราจึงทำการศึกษากันอย่าง ตั้งใจ เพื่อจะนำไปใช้ เสร็จแล้วหันหน้ากลับมาด้านนี้ เราจะได้สวดมนต์ต่อไป